ยกน้ำเลยได้จับน้ำไว้ก็ได้ครับจับเลย จับน้ำเลยตา ยายยายจับน้ำไว้จับน้ำไว้
จับน้ำไว้คุณยาย
น้ำเลยครับ
ครับ หกหกล้อคันไหนหกล้อคันไหน อ่าคันภูเก็ตไปพระบาทน้ำพุเลยไอ้คันสีฟ้า คันสีฟ้าไปวัดเขาลังพัฒนา ครับผมตามนั้นเลย ครับ
ตามดังจังเลย ตั้มนี่ดังจังเลยครับ
อ่ารถคัน รถสายยันไปวัดเขาลังพัฒนานะ อ่าเต็มยัง เอาให้ล้นคอก แล้วดำลงเลยค่อยๆดำลงก็น่าจะได้อยู่มั้ง เออค่อยๆไหลลงนะ โอเคเพราะคันนี้เดี๋ยวให้อ่าคันภูเก็ตนี่เดี๋ยวให้เขาวิ่งพระบาทน้ำพุ เอามาดิ อ่าได้ได้
ตาไม่เดินตัดหน้านะครับคุณตา
ครับ อ่าครับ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 
แต่ตาหน้าครูบาอาจารย์นะ ดาราเกาหลี
จับน้ำไหมครับจับน้ำไหมครับ
พ่ออะไรมาได้คุณโยม
หนึ่งสองหนึ่งสองจากคณะติดตาม หนึ่งสองหนึ่งสองจากคณะติดตามมาสอง หนึ่งสองจากคณะติดตาม หนึ่งสองจากคณะติดตาม เรากันอยู่ไปไหนกันหมดแล้ว สองสองยี่สิบเก้า อ่า ขอภาพถ่ายครับภาพถ่ายตอน
จับน้ำไม่ได้พี่จับน้ำไม่ได้ครับจับน้ำ
ยกน้ำขึ้นมาครับยกน้ำนะครับ
ใส่รถ นะครับหลายๆมุมครับหลายๆคันเลยครับแล้วก็รถกู้ภัยที่บรรทุกน้ำทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังที่มีน้ำครับ ขอขอภาพไปลงเลยครับเพื่อเป็นการย้ำว่าหน่วยกู้ภัยเนี่ยมาช่วยในงานแล้วก็ทำอะไรบ้างครับ ส่งมาในกลุ่มไลน์เยอะๆเลยครับหลายๆมุมเลยครับ
น้ำให้คุณแม่เลยนะ
ภาพผม
จับต่อพี่จับน้ำต่อครับ
บอกให้นุ่นถ่ายดินุ่นอยู่ข้างหน้า นุ่นสองควายเต้เต้เต้ ไปสองควายเต้ไปดาวควายถ่ายรูปรูปถ่ายรูปถ่ายหน่อย ทุกมุมทุกด้านที่อาสาสมัคร ที่มาช่วยอ่ะ สองข้อความกำลังประชาสัมพันธ์ ติดตามศูนย์หนึ่งจากคณะติดตาม
สองครับ
ไปหน่อยข้างหน้าพระสงฆ์รออยู่ ประมาณสักร้อยเมตร
อะไรนะสองว่าสาม
มีพระสงฆ์มารอนมัสการหลวงตาไลฟ์สดหน่อย
รถรถ
ประมาณร้อยเมตรได้
อ่าติดตามทางเพจด้วยนะครับฝากติดตามทางเพจด้วยนะฮะ
อ๋อถ้าโทษทีครับพี่
ตามนั้น
แน่นอนแน่นอน
อย่าอย่านะ
ถึงจุดไหนแจ้งเลยนะไลฟ์สดอะถึงจุดไหนอะโรงเรียนถึงวัดอะไรเงี้ยแจ้งเลย
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ จับได้แต่น้ำครับจับน้ำเลยครับต่อต่อแล้วเอาตามต่อครับ
ประมาณห้าร้อยเมตรจะถึงจุดพักนะครับซ้ายมือประมาณห้าร้อยเมตร จะถึงจุดพักนะครับห้าร้อยเมตร
อันนี้วัดหินปักปะ
ซ้ายมือ
วัดบ้านกล้วย
บ้านทราย
ฮะ
บ้านทราย
อ๋อวัดบ้านทราย อ่าตอนนี้เราอยู่กันหน้าวัดบ้านทรายนะครับวัดบ้านทราย ฝากหน่อยได้ไหม ฝากได้ไหม
ยกจับน้ำครับป้าจับน้ำด้วยครับจับน้ำด้วยครับ ยกน้ำถวายเลยครับยกเลยครับ
ลอยนะครับหลวงพ่อมานะครับ ยก
ยกเลยครับยกครับ
แตะรอนะครับแตะรอเลยครับแตะรอเลยครับรอเลยครับ รอเลยครับ นั่งรอ ยกของมาเลยรอเลยครับ ยกรอครับคุณยาย ยกรอเลยครับยกรอเลยครับ
ยกไหวยกนะครับยกไม่ไหวแต่ไว้
ยกกระเพรอเลยครับกระเพรอเลยยกเลยครับยกเลยยกไหวยกครับยกกระเพรอของครับยกไม่หน่อยพอเลยครับ
ยกน้ำได้ได้จับน้ำไว้ก็ได้ครับจับเลย จับน้ำได้ตา ตายายจับน้ำไว้จับน้ำไว้
จับน้ำไว้คุณยาย
น้ำเลยครับ
ยกรอเลยครับยกรอเลย ยกเลยนะครับ
ยกเลยครับยก
ยกรอเลย ยกลงนี่รอเลยครับยกลง
ครับ
น้ำอ่ะ